เฮ้เฮ้ค่อยปล่อยขึ้นบนนะ สู้ไม่สู้ โอ้ยอ่ะเดี๋ยวคุณ อ๋อไม่เอาไม่เอา อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง ไม่ได้ดึงไม่ดึง
เพชรมีชัยสู้ไหม
สู้ สู้ไม่สู้ เพชรมีชัยสู้เว้ย
พิธีกรเทส สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาพัฒน์เกิดคล้าย กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนเพชรพิทยาคมค่ะ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งเพชรมีชัย โรงเรียนเพชรพิทยาคม พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยได้ไหมคะ
ฝากรักลงพามาหาพี่ ทาแป้งรอมาเป็นปี รู้ไหมพี่แก้มสาวข้าวลุย อย่าลืมสัญญาที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย แม้มีสาวได้มาคุย บอกดีๆว่ามีแฟนแล้ว ฝากรักลงพามาหาพี่ ฝากใจหนึ่งเดียวดวงนี้ ที่ ถึงพี่ตลอดเวลา กายไกลใจชิดแนบสนิทฟังแน่นแฟนจ้า เมื่อยามที่อยู่ไกลตา เราไม่ห่วงหา อาทรฝากเสียงเพลงซึ้งมาถึงพี่ ไม่เคยลืมแม้นาที คำเรานี้ครวญคำคำวอน จงเชื่อใจน้องไม่มีสองน้องแท้แน่นอน ฝากใจไปอยู่ใต้หมอนให้พี่กอดนอน แทนสาว ด้วยเพลงรักและเพลงคิดถึง น้ำคำครวญรำรำพัน เนื้อตึงตึงหลับฝันมันนา ไม้คนกอดนอนกอดแต่หมอนไม่เหมือนกอดบ่าวยามลมมันหยอกมันเยา ใจเศร้าอีลุดอีลุย ฝากรักลมพามาหา พี่ทาแป้งรอมาเป็นปี รอไม้พี่แก้มสาวข้าวลุย อย่าลืมสัญญาที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย แม่ลูกสาวได้มาคุย บอกดีๆว่ามีแฟนแล้วอย่าลืมสัญญาที่บอกว่ารักน้องแก้มตุยแม่มีสาวได้มา คุย บอกดีๆว่ามี แฟนแล้ว
สวัสดีค่ะ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งเพชรมีชัย ตัวแทนเด็กไทยหัวใจลูกทุ่ง จากโรงเรียนเพชรพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การ ศึกษา มัธยมศึกษาเขต สี่สิบ อำนวยการฝึกซ้อมโดย ท่านผู้อำนวยการดรพิรพัฒน์วัชรินทรางกูล สอนและควบคุมวงโดย คุณครูประสานสุขทำนอง คุณครูนาวีบุญพันธ์ และคุณครูคุณชรัตน์เหมบุรุษค่ะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ ที่พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งเพชรมีชัย โรงเรียนเพชรพิทยาคม ได้เข้าร่วมแข่งขันในงาน โครงการประกวดวงดนตรีลูกทุ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ เวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ค่ะ สำหรับบทเพลงที่ผ่านไป เป็นบทเพลงช้า ในบทเพลงที่มีชื่อว่า เพลงรักเพลงคิดถึง ผู้ขับร้องต้นฉบับ คุณดาวใต้ปลายพระยา และบทเพลงต่อไป พวกเราขอนำเสนอ บทเพลงของคุณบุภาสายชน ในบทเพลงที่มีชื่อว่า ยมบาลเจ้าขา สำหรับผู้ที่นำบทเพลงทั้งสองบทเพลงมาขับร้อง นางสาวสุนทรีมีแสง ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้ณ บัดนี้ค่ะ
โยมมาบ้านเจ้าค่ะ ฟังฉันมาสักนิดหน่อยสิ เดี๋ยวนี้ทำไมทุกคนดีๆต้องไปเมืองผีกันโดยง่ายได้ โยมมาบ้านเจ้าค่ะ คนชั่วช้าทำไมไม่ตาย ชั่วช้าหน้าช้าแถมยังลอยชายส่วนวันนี้เราหายลงตายทีละคน โลกมนุษย์นี้สุดแทบทนไม่ไหว จะหนีไปไหน คนนี้ไม่พ้นเมื่อก่อนนี้เคยเห็นแต่พี่หลอกคน เดี๋ยวนี้ชอบคนเจอแต่คนหลอกผี โยมมาบ้านเจ้าค่ะ เชิญท่านมารับฟังหน่อยสิ นักร้องเสียงเย็นแถมเป็นคนดีท่านก็ไปเมืองผีเสียปีละคนสองคน โลกมนุษย์แย่ที่สุดแทบทนไม่ไหว จะหนีไปไหน คนนี้ไม่พ้นเมื่อก่อนนี้เคยเห็นแต่พี่หลอกคน เดี๋ยวนี้ชอบคนเจอแต่คนหลอกผี ยมมาบ้านเจ้าค่ะ เชิญท่านมารับฟังหน่อยสิ นักร้องเสียเงินแค่เป็นคนดีท่านเอาไปเมืองผีเสียปีละคนสองคน เสียปีละคนสองคน เสียปีละคนสองคน เสียปีละคนสองคน
พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งเพชรมีชัย โรงเรียนเพชรพิทยาคม ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่ทำให้พวกเราได้มีส่วนร่วมในการประกวดครั้งนี้สุดท้ายนี้ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้บริหาร ท่านคณะกรรมการจัดงาน และท่านคณะกรรมการตัดสินด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งเพชรมีชัย โรงเรียนเพชรพิทยาคม และวงดนตรีที่เข้าร่วมประกวดทุกวงด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยค่ะ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งเพชรมีชัย โรงเรียนเพชรพิทยาคม ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ
สู้ๆครับให้กับโรงเรียนเพชรพิทยาคมครับ แน่ ก็ยังคงรักษาความเป็นมาตรฐานของโรงเรียนเพชรพิทยาคมไว้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ถึงจะเป็นวงดนตรีลูกทุ่งน้องใหม่นะ
ค่ะ
ถือว่าเพชรพิทยาคมเนี่ยในส่วนของคำว่าวงดนตรีลูกทุ่งเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็ถือว่าเป็นน้องใหม่นะครับ
ค่ะ
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะ เพราะว่า วงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนเพชรมีเอ่อโรงเรียนพิทยาคมโรงเรียนวงดนตรีลูกทุ่งเพชรมีชัยโรงเรียนเพชรพิทยาคมก็ถือว่าเป็นวงน้องใหม่ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้เข้ารอบมาค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้ ได้รางวัลที่หนึ่งไปเนี่ย โอ้โห นะคะ เอาเงินรางวัลไปทำอะไรบ้าง
ก็คงเอาไปพัฒนาโรงเรียนแล้วก็พัฒนาวงดนตรีของเราค่ะ
นี่ค่ะ
ครับผม
สำหรับความมุ่งมั่นของโรงเรียนเพชรพิทยาคมค่ะ
ครับ โรงเรียนต่อไป
พุทธิศักดิ์และท่านผู้อำนวยการสำรวยนะครับที่มอบรางวัลชมเชยให้กับพวกเรานะครับ
ใช่ ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ถือว่าน้องๆแต่ละโรงเรียนนั้นได้มีส่วนร่วมกันคนละไม้คนละมือ
ใช่แล้วค่ะ
จนทำให้มีวันนี้นะครับ
ค่ะ
ถึงตอนนี้ครับพี่แนนพิธีครับ
โอ้
ค่ะ
ย
เข้ามาละ
นะครับ
นะคะ
ตื่นเต้น เรียนเชิญครับ
แน่นอนครับพิธีครับ
ครับผมยังไงครับ
รับรองว่าปีที่สี่เนี่ยครับมาตรฐานเราจะสูงขึ้นครับ
มาตรฐานเราจะสูงขึ้น
ใช่นะครับคณะกรรมการก็จะปรับเกณฑ์ให้มีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ
ฝากรักลมพามาหาพี่หาแป้งรอมาเป็นปี รู้ไหมพี่แก้มสาวข้าวลุย อย่าลืมสัญญา ที่บอกว่ารักน้องแก้มตุย แม้นมีสาวใดมาคุย บอกดีๆว่ามี แฟนแล้ว